เด็กๆที่ดูอยู่นะครับช่วยพ่อโอเล่ตั้งชื่อหน่อยนี่จะให้มันชื่ออะไรดีครับหน้าตามันอ้อนวอนมากเลย พ่อโอเล่เก็บมันมาเลี้ยงอีกแล้วครับตอนนี้ได้หมาได้สมาชิกใหม่2ตัว สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อโอเล่มากับลีโอครับมาพร้อมสายฝนโปรยปลายครับ วันนี้พ่อมาอยู่ที่บ้านของตาของลีโอครับ ในวันนี้นะครับ มีพ่อโอเล่ ไปเจออะไรมาลีโอ
เจอหมา
เจอหมาครับมีคนเอามาปล่อยอีกแล้วครับอันนี้ คนที่อยู่ตรงสนามนี่ดูครับ สมาชิกใหม่ครับ
มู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 
ลีโอบอกจะตั้งชื่อมูมูแต่พ่อดูแล้วมันไม่ค่อยน่าจะเหมาะเท่าไหร่
โอ้หวัดดีหวัดดี
นี่ดูครับสังขตังทั้งตัวเลยเป็นหมาพันธุ์ชิสุครับเพศเมียเป็นหมาตัวเมียชิสุ ไอตัวนี้ครับนี่ตัวนี้มันมา มีคนเอามาปล่อยตอนช่วงปีใหม่ครับพ่อโอเล่เลยตั้งชื่อว่าชื่อปีใหม่ครับไอตัวนี้มันแก่แล้วครับเป็นหมาแก่เนี่ยปีใหม่
หวัดดีครับ
ปีใหม่หันมาทางนี้ปีใหม่ นี่ปีใหม่อายกล้องปีใหม่อายกล้องนี่ดูหน้าตาไอตัวนี้ชื่อปีใหม่ครับ
หวัดดีหวัดดี
แล้วก็นี่อันนี้สมาชิกใหม่ครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆครับ มีปอกมาด้วยครับ คน
หนูหวัดดี
เจ้าของใจร้ายครับเอามันมาทิ้งไว้ที่อบต.บึงเสนาทครับเปาเล่เจอครับเพราะว่า ไปออกกำลังกายแล้วเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่กับหมาฝูงหมาครับแล้วมันก็โดนฝูงหมาจะไล่กัดมัน
หวัดดี
พอเล่ก็สงสารมันก็เอามันกลับมาอีกหนึ่งตัวครับมาเป็นสมาชิกใหม่ อันนี้เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเราอีกแล้วครับอันนี้หนึ่งตัวครับชื่อปีใหม่แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ นี่อ่ะมามองหน้าหน่อยนี่
มูมู
ถามเจ้านายได้ทิ้งผมทำไมครับไอ้ทิ้งหนูทำไมนี่มันเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ นี่ดูหน้าตาคนโดนทิ้งกลิ่นแรงมากนี่ตอนนี้บอกก่อนกลิ่นมันแรงมาก มันหวัดดีเป็นด้วยนี่มันหวัดดีเป็นด้วย <laughs> หวัดดีเป็นด้วย
ตอนนี้ทิกเกอร์ไม่มา
วันนี้ทิกเกอร์ไม่ได้มาครับลีโอเจอตัวนี้ก็รีบเอาเข้ามาก่อนฝนตกเลยครับนี่หมามันเปียกแล้วกลิ่นแรงมากเลยตอนนี้เดี๋ยวคงจะต้องพรุ่งนี้ครับค่อยอาบน้ำให้มัน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกครับเดี๋ยวมันจะไม่สบาย เดี๋ยวต้องเอาไปจัดการตัดขนครับตัดขนให้สะอาดเลยแล้วก็ตอนนี้มันมีเห็บก็เยอะด้วยครับ เดี๋ยวมาขอความช่วยเหลือจากเด็กๆครับช่วยกันให้ตั้งชื่อหน่อย นี่ดูหน้ามันหน่อยครับนี่ จะให้ชื่ออะไรดีครับดูหน้าตามันบ้องแบ้วมากเลยตัวนี้ นี่จะให้ชื่ออะไรกลิ่นมันแรงมากสุดๆเลยนะตอนเนี้ย เด็กๆที่ดูอยู่นะครับช่วยพ่อโอเล่ตั้งชื่อหน่อยนี่จะให้มันชื่ออะไรดีครับหน้าตามันอ้อนวอนมากเลย พ่อโอเล่เก็บมันมาเลี้ยงอีกแล้วครับตอนนี้ได้หมาได้สมาชิกใหม่2ตัว เดี๋ยวพ่อโอเล่นะครับขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับช่วยกันอะไรลีโอ
คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาด้วยครับแจ้งมันชื่ออะไร
ใช่แล้วครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยครับดูมาขอดูหน้าอีกทีนึงเร็วๆลีโอจะให้เรียกมูมูครับ
มูมู
เลโอจะให้ชื่ออะไร
มูมู
มูมูอ่ะเดี๋ยวมาดูครับผลโหวตว่าจะให้ชื่ออะไรดีครับแล้วก็เดี๋ยวเลือกมาหนึ่งชื่อหรือว่าถ้าใครตั้งชื่อแล้วโดนใจครับมากดถูกใจที่ชื่อนั้นก็ได้ครับแล้วพ่อโอเล่ถ้า ชื่ออันไหนโดนๆครับเดี๋ยวจะเอามาเป็นสมาชิกใหม่ให้ตัวนี้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายนี่ลาไปพร้อมสมาชิกใหม่